เรากล้วย
หมี หมี
กล้วย ชิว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  ไต่หน้านายฉันก็เป็นแมงมุมไต่หน้านาย นี่ ซึ่งวันนี้เราก็อยู่กันในแมปเออ ตัวนี้คืออะไรตัวนี้คืออะไร ตัวนี้คืออะไร
แมปอะไร
Viking Simulator
เย้
เย่ซึ่งตัวนี้คืออะไร ตัวนี้คือ
เรา เราเราลงมาจากเรือไวกิ้งเลยนะเนี่ย
เงิน สี่สี่สาม เค
นี่ ไป
มีได้ไง นี่เราถาฟาร์มจนเล่นเงินมา สี่สี่สาม เค เลยนะครับด้วยดาบนั้นจ้อยๆแค่นี้เอง นะ นี่ นายตามมานี่ รีบ
ฉันชื่อหมี ฉันไม่ได้ชื่อนาย เรียกให้มันถูก
<laughs> หมี หมีตามมานี่ หมี แต่ก็ฟันหน้าทิ้งเลยเนี่ยเอาไอ้หมีมันหายไปไหนวะเนี่ย ไอ้หมี มันรีบตามมาเร็วๆนี่ ฝันเขียวฟ้า
ทำไมนายวิ่งไวจังเลยวะกล้วย
เอาก็ฉันกดแท็บไง
เออ ฉันไม่มีแถบให้กด เพราะว่าฉันเล่นในมือถือ เอ้ย ฉันเจอทหารลุม เออ
นอนไอ้
อืม
ฉันตายเหมือนกัน นาย เออนายมาร้องไห้ด้วยกันก่อน ทำไมชีวิต ทำไมชีวิตเราต้องมาเจออะไรอย่างนี้ด้วย เดี๋ยวฉันไปที่ป่าไม้ธรรมชาติก่อนเพื่อมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ อ้า ช่วยด้วย ตอนนี้กล้วยโกรธแล้วนะ ตอนนี้กล้วยโกรธแล้วนะ กันก็มาทำอะไรคะนี่ นี่คือธนูเทพอพอลโลของฉัน นายฉันคือ มีอเล็กซานเดอร์กับมาเรียสฉันเป็นหมากล้วยส่วนนายเป็น
อาเล็กซาหมี
ฟันหมี
ไป
นายนายคนดูนี่
อ่า
ชื่อเอาฟันเพื่อนเลยวะฟันสิตัวไหนนี่ฉันฟันกล่องได้แบบชิวๆเลย มาตามมานี่นายนายกดแท็บสิกดแท็บ นาย
แท็บอะไรเรา ฉันไม่มีแท็บ แต่ฉันเล่นในมือถือ
นายกดแท็บเร็วๆนายกดแท็บ
ฉันก็บอกนายแล้วไง
นายเดี๋ยวจะเคลียร์นายมาทางอื่นก็ได้ นายนายฟันอะไรของนายฟันลมมา นี่นายเหรอ นายคอยดูนี่คอยดูคนนี้นะฉันฉันก็กลับมาเป็นตัวประกันนี่
เฮีย นายฆ่าคนโดยไม่มีเหตุผลเจ้ากล้วย
ไอ้อัศวินตีฉันตีมันทีเดียวตาย
อ้าย อ้าย ไอ้เยินทหารไล่ฟัน
นี่ ดาบ
อ้ายช่วยด้วยกล้วยช่วยด้วย
ฉันจัดการแล้ว ได้ตามฉันมาฉันก็อยู่ข้างนายเสมอ นายเวลามีอะไรฉันช่วยแก้แต่เลือดนายตอนนี้
ไปนายเข้าไปก่อนแกเข้าไปก่อนกล้วย
โอ้ยดัดจืบละ นะนายตามมาเดี๋ยวเราอัศวิน มา ในตามหลังมานายมาชิดชิด
ไปรอเพื่อนเข้าไปก่อน
นี่ ไหน นายกระโดดสองทีไงกดกระโดด นี่ไง นี่ไง
อ๋อ
ไอ้ไอ้นี่ไอ้นี่ นายนายเกิดแล้วนะนายรู้ตัว
ไปเข้าไป
นายเกือบได้แล้ว
แล้วเข้าไปยึดบัลลังก์พระราชากัน
เดี๋ยวฉันก็จัดเคลียร์ทางให้เอง มา ให้มาฟอลโล่ นายนายทำอะไรโอ้ยได้ไอ้ไอ้ไอ้ทำไมนายมันโง่อย่างนี้ นายทำไมนายโง่อย่างนี้โอ้ยเพื่อนกูก็โง่เว้ย เพื่อนกูก็โง่ชิบเป๋งเลย ไม่มีใครฉลาดเหมือนกูไอ้สุดหล่อ นี่ฟังมาให้หมดฟังมาให้หมด อัศวิน ไม่มีใครหล่อเท่เหมือนกล้วยหล่อเท่กับทีมมหากาพย์ของกล้วย ฮ่าฮ่าฮ่า อย่าอย่าอย่า อย่า อย่าอย่า อย่าจ้าบัลลังก์นี้ต้อง ไอ้ชานี่อ่ากูตาย ย่าไม่มีใครเก่งเท่าค่ะเอา มาได้ไงเนี่ยเดี๋ยวก็ฟันหัวขาด เลย ย่าจ้า
อ้าวเก้าอี้พังแล้ว
ใช่
แล้วทำไงอ่ะ
ก็รอสปาไหม นี่ฉันก็ตัดคอนไอ นี่ฟันหัว
นี่เก้าอี้มาแล้วเราจะฟันเก้าอี้พระ
ฉันลาดฉันลาดนี่ ฉันลาดนายฉันขโมย
เราจะฟันเก้าอี้พระราชา
ฉันขโมยนาย
แล้วพระราชาไปไหนอ่ะ
รอรอชาสปองสปองมา นี่มันก็เกิดแถวๆนี้แหละนั่นไงไอชาไอชาจะฟันมันทีเดียวตายนี่นายฉันลาทุกคนเลยฉันฟันมันทีเดียวตาย เอานายอยู่ไหนเนี่ยแหละนายอยู่ที่ขายเนี่ยเลยถ้ากระเป๋าเต็มมันก็จะมีเด้งขึ้นมาให้กดนะครับแล้วเราก็ต้องกดเพราะกระเป๋ามันเต็มแล้วต้องไปขายนะ
ใช่
อืม ถ้าจะซื้ออาวุธก็มาตัวนี้
ไหน
นี่ถ้าดาบก็ต้องกดตัวนี้เลยนะครับนี่ถ้าโลก็ต้องกดตรงนี้ backpack กดตรงนี้เลยกระเป๋านั่นแหละ ทันธนูตรงนี้ ถ้าเปลี่ยน rank ก็ต้องอันนี้ถ้าเปลี่ยน rank มันก็เหมือนการ rebirth อ่ะเออเหมือนการทำให้เราได้ของไวขึ้นนั่นแหละ นะถ้าขายก็ตรงนี้เลยนะคะถ้าไปเกาะต่อไปก็ตรงนี้แหละนะครับซึ่งทางทางก็มาถึงไอ้ ผู้นี้แล้วล่ะ ท่านผู้ชมรู้ไหมว่าทำไมถึงกล้วยโกรธก็เพราะฝาใส่โค้ด ใส่โค้ดด้วยสัตว์เลี้ยงมันก่อมาแล้วทางหาดูราคาการขายมันเจ็ดล้านเลยค่ะก็เลยขายทิ้งอย่างเลยได้เงินมามหาศาลยังไงไง อย่างนี้อย่างนี้ จ้ามันก็ทำอะไรเพื่อน นี่
กล้วยนายอยู่ไหนเนี่ย
เอาฉันอยู่ที่สถานทัพมาแล้วไงไอ้
เอ้า
ซื้อมือ
ทำไมนายชอบว่าฉันจังเลยอะกล้วย
ก็ด่ามันตัวทรยศไงเนี่ยมันตัวเหี้ย นี่ นี่ หลง ไอหมีไอหมีภูฉันไม่ชอบหน้าหมีเลยวะ
ฉันก็ไม่ชอบกล้วยเหมือนกันแหละฉันอยากจะฟันกล้วยให้ขาดครึ่งไปเลย นี่
นี่นี่
นี่นี่เนี่ยพูดมากนะ
ฉันจะยิงธนูทะลุหัวใจนายเลย นี่ธนูของฉัน
ฉันเกลียดแกไอ้กล้วยฉันจะฟันแกให้หัวหลุดไปเลย
เดี๋ยวฉัน ฉันด่าแกก่อนนะ
ไอ้
เวลาเดี๋ยวได้ฟังฉันก่อน
กล้วย
ไอหมีเวลาฉันอยู่กับนายฉันได้กลิ่นกลิ่นขนหมีตลอดเลยเหม็นๆเน่าๆแล้วก็
ฉันก็รู้สึกว่าฉันได้
แล้วก็กินเนื้อเน่าๆ
ฉันได้กลิ่นกล้วยเน่าๆยังไงไม่รู้ว่ากล้วยเน่าๆเหม็นๆกล้วยดำๆเน่าๆเหม็นๆ
ได้โดนไอ้ไม่ทำไม่ช่วยก็ไม่ช่วยนี่ฉันฆ่าได้อย่างง่ายได้
แหละมีตาย
ฉันต้องได้ ห้าล้านสี่เพื่อน <laughs> ฉันล้านเพื่อน <laughs> เพื่อนกำลังกระโกดแล้วเนี่ย ไม่คงไม่หรอกมั้ง อาจจะเป็นตัวเขียวหายไปไหน หรือว่าแถวตาฝาแถวตาฝาเลยมา จ้า
อันนี้ถ้าเราจะไปเกาะอื่นเราทำไงเนี่ยเจ้ากล้วย แล้วฉันไปได้ด้วยไหมเนี่ย
นายต้องมีเงิน สองร้อยห้าสิบเคก่อน
เหรอฉันมีเก้าโอ้ยฉันมีเก้าร้อยเอง สองร้อยห้าสิบเคเลยเหรอ
ใช่
โอ้ยทำไมเยอะจังเลย
เดี๋ยวฉัน
ฉันฟาร์ม
เดี๋ยวนายลองไปดูดิ
ฉันฟาร์มชาตินี้จะได้ไปหรือเปล่า
เดี๋ยว นายนายกระโดดนายเร็วๆนายตามมา นายเร็วนายกระโดดมาเร็วเร็วๆสิ เร็วเร็วแล้วนายทำไมนายชักช้าจังอ่ะ อย่ามาเราเสียตัวนี้เลยนะ
แต่ฉันไปไม่ได้ฉันมีเงินเก้าร้อยเอง
โอ้ยไม่ใช่หมายถึงให้มันดูราคาเฉยๆว่ามันใช่ไหม มา แล้วก็กดที่ล็อกเอานายเข้าไปสินายรออะไรเราไอ้ ไรประโยชน์เลย เอานายจะเข้าไปสิไอ้ เอองั้นฉันไม่สอนแหละอ่ะ
เข้าไปไหนอะ
เอาก็เข้าไปสีแดงเลยว่าทำไมนายมันซื่อมืออย่างนี้เนี่ยวะ ลุงยังไม่จ้างเงินเดือนละห้าร้อยดีกว่า เนี่ยกดไปตรงที่
อ๋อ
ยังไม่อันล็อกอ่ะ กี่บาท
สิบห้าเค
สิบห้าเค
เกาะสีแดงสิบห้าเค
ใช่แต่ฉันซื้อแล้วนะ
เอานายซื้อไปแล้วเหรอ
ใช่ฉันไปเกาะสีขาวแล้ว
อ้าวเหรอ
ใช่
อย่างนี้ฉันไปกับนายได้ไหม
<laughs> ไม่ได้
ฉันขอเกาะเรือไปด้วยเนี่ย
ไม่อยาก ได้ เอ้า ไป
อย่างนี้ฉันก็ต้องปล้นปล้นปล้น
นี่นายตอนนี้เขามี
แล้วจะไปเกาะอื่น
quest ให้ทำ
ไหนอะ
เนี่ยตอนเนี้ย ไอ้นายไปไปนี่ก่อนไปประลองก่อนกด
ไปไหน
yes เดี๋ยวฉันจะคุ้มครองนายเอง
ไหนอะ
นายอยู่ไหนอะ เอานายอยู่ไหนอะ
ฉันอยู่ที่เนี่ยแถวเรือเนี่ยแหละ
เอาทำไมนายไม่วางมันได้ทำไมนายไม่กด yes เร็วๆนายนี่มัน
ฉันกดแล้วมันไม่ติด
นายนี่มันจริงๆเลยนะ แกทำอะไรของแกอะฮะ ฮึ ตอนนี้ฉันมีเงิน เก้าห้าสี่เค
เหรอเยอะจังเลย
ใช่
ขอแบ่งมั่งได้ปะ ฉันอยากไปเกาะอื่น
โอเคเดี๋ยวฉันโอนเงินไปให้
เออโอนมาให้ฉันหน่อยเดี๋ยวฉันให้เลขบัญชีไป
โอเคโอเค ไปขายสัตว์เลี้ยงฉันหมดกัน เดี๋ยว มัน มันทำไม่ได้ จักครับ นายกระโดดไปเร็วๆเลยก็ได้ นายฉันจะสู้เพื่อมนุษย์ประเทศชาติถ้ามึงจะทำอะไรเพื่อนกูมันก็ทำ
<laughs>
ได้ฟังภาษาฉันเราเรียกปะ
ไม่รู้
นายฟังฉันรู้เรื่องปะ
ไม่รู้
นี่ฟังภาษาจีนเลยนะ
จีนไหนวะเนี่ย
โอเคสำหรับคลิปนี้แค่ที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์รู้ขี้เกียจพูดบ๊ายบายเจ้าจมูกจมูกนายอยู่ไหนเนี่ยก่อนจบ เจ้าอ่อนแอเจ้าต้องถูกประหารหัวสุนัข ซึ่ง จ้า
อ่า
ฉันประหารหัวนายเลย
ไอ้กล้วยฉันจะตัด
ให้จะมาเสียขอให้พระเจ้าแสนด้วยว่า
ฉันจะตัดแกกล้วยนี่แน่นี่แน่นี่แน่
ทำไมดันซ้อน นี่ ใครก็ได้ที่ต้องตัด ใคร
เออ
เฮ้ยนี่มันแสงขอเทพเจ้าแซมนี่ เทพเจ้าแซมมอบน้ำที่ข้าเจนให้ได้ไหม เจ้าต้องทำเยอะกว่านี้ก่อนแบบบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บจมูกจมูก